อุ้ยเหี้ย ไอโยเก็บ
เหี้ย
มาเก็บหน้านี่มา
ตีให้ข้ามไปเลย แต่กลายเป็นว่าเครื่องตีแล้วก็เราตีไม่ได้
ตีให้ข้ามมาเลยดิ
กลายเป็นว่าเครื่องมันตีแล้วก็เราตีไม่ได้
ย่อลงมาหญิงกับมึงอ่ะ ยืนเป็นเสาโทรเลขกับตี ปิงปอง
ยืนตรงกลางดิยืนทำไมริม
ก็พ่อถ่ายอยู่อ่ะ
มันก็ไม่ใช่ว่านี่แต่ว่า
ยืนตรงกลางไปเลย
โห
สมาธิเยอะหน่อย
เก็บตะกร้าไปเลย
ไม้ต่ำกว่าลูกหน่อย ไม้สูงกว่าลูกก็ติดหมดอะ
ติดติด
ย่อตัวลงมา ย่อตัวลงมา
ตียังไงวะมือไปดันนี้ลูกมันไป
มันเร็วไง
ก็มือบล็อกไว้เฉยๆไม่ต้องไปตี
ไม่ทันตั้งตัว
บล็อกไปเฉยๆมันก็ไป จริงๆสวนมาแค่บล็อกเงี้ยมันก็ไปแล้ว
บล็อกกลับแค่นั้นนะพอละ
บล็อกไปเฉยๆมันก็ไปแล้ว
เพราะหญิงยืนพื้นที่มันยืนไกลมันยืนใกล้เกินไป
ไม่ยืนตรงกลางเนี่ยมันไม่โดนแล้วแค่มือบล็อกไม่ต้องตีไม่ต้องบุกไปข้างหลัง มือแค่วางนี่มันก็ไปแล้วลูก
ลูกมันแรงพอแล้วหญิงแค่บล็อกไว้เฉยมันก็ไปแล้ว
ติด